สวัสดีค่ะ วันนี้เรามาประกอบบายศรีพระแม่ธรณีกันนะคะ เราจะใช้โฟมขนาด สาม นิ้วกับ สอง นิ้ว เพื่อทำเป็นฐานนะคะ หลังจากนั้นเราจะประกอบองค์บายศรี องค์บายศรีนี้เราจะใช้ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด นิ้วนะคะ ใช้ตามกำลังของพระแม่ธรณีค่ะ เราจะประกอบองค์บายศรีให้ได้สี่ทิศนะคะ ขั้นตอนต่อไป เราจะประกอบลูกเก้าบนชั้นที่สอง สับวางระหว่างแม่ ยี่สิบเอ็ด นะคะ ทั้งสี่ทิศเลยค่ะไม้แหลมที่เราใช้เสียบองค์บายศรี เราจะใช้ความยาว ห้า นิ้วนะคะ องค์บายศรีแต่ละองค์ต้องเสียบให้แน่นๆเลยนะคะเมื่อเราประกอบองค์บายศรีเรียบร้อยแล้วนะคะ ขั้นตอนต่อไปเราก็จะตกแต่งด้วยดอกไม้ อุบะ มาลัย แล้วก็ใส่ยอด ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ บายศรีพระแม่ธรณีนะคะ ขอบคุณมากนะคะ